มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้ฝน ตกพรำๆนะ ตอนนี้ก็ตกอยู่แต่ก็ไม่แรงนะพอตกพรำๆทำให้ เย็นนะ วันนี้ก็จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบสามวันนี้เรามาศึกษา ในประเด็นที่คนไทยเหล่านั้นให้ทานแล้ว <coughs> ก็หวังผล เหมือนกัน ว่าเราจะมาศึกษาในประเด็นที่ว่าให้ทานแล้วมีผลมากทำอย่างไร แล้วเราก็ให้ทานอยู่ทำไมผลยังไม่มากเรามาศึกษาประเด็นนี้กัน พระเจ้าทรงตรัสกับอุบาสิกาชื่อว่า นันทมารดา ในเมืองเวรุกันทกะนะ ซึ่งถวายทาน ถวายทักษิณาทานอันประกอบด้วยองค์หก ในหมู่ภิกษุมีสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นประมุขนะ ก็ทักษิณาทานอันประกอบด้วยองค์หกนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายองค์สามของผู้ให้เรียกว่าทายกกันนะทายกแปลว่าผู้ให้ องค์สามของผู้รับนะสามอย่างคือผู้ให้ต้องมีและอีกสามอย่างของผู้รับก็ต้องมีนะ องค์สามของผู้ให้เป็นอย่างไรคือหนึ่งก่อนให้เป็นผู้ ก่อนให้เป็นผู้ดีใจนะดีใจจะได้ทำบุญ สองกำลังให้อยู่ ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส สามคันให้แล้วย่อมปลื้มใจ นี่แหละองค์สามประการของผู้ให้นะ องค์สามของผู้รับเป็นอย่างไรคือหนึ่งเป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ราคะยังไม่หมดแต่กำลังปฏิบัติอยู่นะ สองผู้ปราศจากโทสะหรือกำ หรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ สามผู้ปราศจากโมหะหรือ ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ นี้แล นะสามองค์ของผู้รับ นะแล้วก็สามองค์ของผู้ให้ อย่างนี้แลองค์สามของผู้ให้และองค์สามของผู้รับ นะ ภิกษุทั้งหลายทักษิณาทานที่ประกอบด้วยองค์หกประการย่อมมี ด้วยประการอย่างนี้แล และ และการถือประมาณบุญทักษิณาทานที่ประกอบด้วยองค์หกประการอย่างนี้ว่า ห่วงบุญห่วงกุศลที่มีประมาณเท่านี้ ย่อมนำสุข มาให้มีอารมณ์เลิศมีผลเลิศ เป็นไปเพื่อสวรรค์เป็น ไป เพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อสุขดังนี้ ไม่ใช่ทำให้ง่ายเออไม่ใช่ทำได้ง่ายโดยที่แท้ โดยที่แท้บุญแห่งทักษิณาทานนั้นย่อมถึงการนับว่าเป็นห่วงบุญกุศลนั้น บุญกุศลที่จะนับ ไม่ได้ ประมาณไม่ได้เป็นกอง บุญใหญ่ทีเดียวเปรียบเหมือน การถือเอาประมาณแห่งน้ำในมหาสมุทรว่า เท่านี้อาละกะเท่านี้ร้อยอาละกะ เท่านี้พัน อาละ อาละหกะ เท่านี้แสนอาละหกะ ไม่ใช่ทำได้ง่ายโดยที่แท้น้ำในมหาสมุทรย่อมถึงการนับว่าเป็นห่วงน้ำที่จะนับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ห่วงน้ำใหญ่ ทีเดียวฉะนั้น แล้วก็ทรงประพันธ์คาถา ผู้ให้ก่อนแต่ จะให้เป็นผู้ดีใจกำลังให้อยู่ย่อมยังจิตให้เลื่อมใส คั้นให้แล้วย่อมปลื้มใจนี้เป็นความถึงพร้อมแห่งบุญหรือแห่งยัน การบูชายันเขาก็ดีใจอย่างนี้ ผู้รับ เป็นผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย คือท่านผู้ปราศจากราคะปราศจากโทสะ ปราศจากโมหะไม่มีอาสวะย่อมเป็นเขต ที่สมบูรณ์แห่งการให้เขตแปลว่านานะ ทายกต้อนรับปฏิคาหกด้วยตนเองถวายทานด้วยมือ ตนเอง ยันย่อมทำยันนั้นย่อมมีผลมากเพราะตนและ เพราะผู้อื่น ผู้มีปัญญามีศรัทธาเป็นบัณฑิตมีใจพ้นจาก ความตนีครั้นบำเพ็ญทานอย่างนี้ แล้วย่อมเข้าถึงโลกที่เป็นสุขไม่มีความเบียดเบียน อันนี้ก็คือองค์ องค์หกนะผู้ให้สามผู้ รับก็ต้องมีสาม ในการให้ทานก็มีอีกเยอะญาติโยมหลายเช่นให้ มีทักษิณาที่ประกอบด้วยองค์สี่ผู้รับก็มีองค์สี่นะไอ้นี้ก็ ค่อยๆศึกษากันนะ แต่อย่างไรก็ตามพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทานถึงแม้จะเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นอาหาร เป็นยาเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นยานพาหนะอื่นๆจะประณีตก็ตามไม่ประณีตก็ตามแต่เจตนาของผู้ให้มีศรัทธามีจิตเลื่อมใส และตัวผู้ให้ก็มีมีศีล นะ มีศีลเข้าร่วมไปด้วยแต่ในข้อที่กล่าวมานี้คือผู้ให้ต้อง เป็นผู้ ปลื้มใจดีใจ ขณะให้ก็ มีความเลื่อมใสแล้วก็ เมื่อให้แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนะ อันนี้เป็น เป็นทานเป็นที่มาแห่งบุญ และก็เป็นไปเพื่อความ สุข ของมนุษย์ทั้งหลายที่ เรียกว่าเป็นผู้มีบุญ ผู้มีบุญคือคนยังไม่ตายนะ ถ้าคนตายแล้วเขาเรียกว่าผู้หมดบุญนะ ฉะนั้นเราทั้งหลายก็คงให้ทานอยู่หรอก งั้นก่อนจะให้ทานในประเพณีของคนไทยเราก็ ให้สมาทานศีลใช่ไหม สมาทานศีลอันนี้ก็เป็นเหตุทำไม ก่อนจะถวายอะไรก็ตั้งเวทีก่อนเลยนะ กล่าวนะโมกราบพระสามครั้งตั้งนะโม กล่าวคำถวายทานถวายเสร็จแล้วก็รับพรกรวดน้ำซึ่งขั้นตอนก็เยอะเหมือนกัน บางทีไปในงานทักษิณาทานคืองานผู้ตายเนี่ย ยกอาหารมาวางกว่าจะได้ฉันนี่เล่นเอาไปเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีก็มีนะ อันนี้ก็ เพิ่งทราบว่าคงอาศัยเหตุอย่างนี้ นะ แต่อันนี้มันเกิดทีหลังเนี่ย ถ้าสมัยพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่ต้องอิมานิไม่ต้องมีอะไรก็คือ เนี่ยอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นนะมีจิตใจที่ ดีที่อยากจะให้ทาน จิตเลื่อมใส นะขณะกำลังให้อยู่จิตก็เลื่อมใสนะเมื่อให้แล้วก็ให้ด้วยมือของตนด้วยแล้วก็ จิตใจก็มีความสุขอย่างเงี้ย ก็เรื่องให้ทานมันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่เพียงเราอาจจะมาทำขั้นตอนพิธีให้มันยากเฉยๆ ก็มีแล้วคิดจะให้ก็ให้ แต่พระเจ้าว่าให้ด้วยมือเนี่ยให้ด้วยมือกับตนเองเนี่ยให้ด้วยความเคารพให้โดยมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตา มีอานิสงส์มากนะ งั้นจะให้กับคนกับสัตว์ก็เป็นทานนั่นแหละแต่ว่าอานิสงส์ผลที่ได้อาจจะมากน้อยต่างกัน ถ้าให้กับผู้มีศีลเนี่ยที่ปราศจากราคะโทสะโมหะเนี่ยหรือกำลังประพฤติปฏิบัติเพื่อให้หมดจากราคะหมดจากโทสะหมดจากโมเอ่อโทโมหะเนี่ย พระองค์ก็มันก็เป็นผลบุญเหมือนกัน แล้วก็ตัวผู้ให้ก็ต้อง ต้องมีปลื้มปิติด้วยนะ แล้วก็มีศีลไปด้วยก็ยิ่งดีเลยนะ ก็อันนี้เรื่องของการให้ทาน แล้วก็อีกอันหนึ่งพระเจ้าก็ทรงสอนเรื่อง เรื่องการให้ทานที่มันมันมีผลที่ ทำให้ผู้ให้นั่นแหละ มีรูปสวยด้วยนะเกิดในตระกูลสูงด้วย แล้วก็ได้มีโภคทรัพย์สมบัติมากมาย มีอยู่ในพระสูตรหนึ่งคือพระองค์ทรงตรัสกับพระนางมาริกา มาริกาเทวีไปทูลถามพระเจ้าว่าจะให้ทานแบบไหนที่ ตายไปแล้วถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจะได้เกิดในตระกูลพระราชารูปสวย โภคทรัพย์สมบูรณ์นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่ามัลลิกาหญิงใดก็ตาม เมื่อมีจิตยินดีให้ทานนะ ขณะที่ให้ทานถูกตำหนิติเตียน ว่าร้ายก็ไม่โกรธไม่แสดงความ ไม่พอใจออกมา ยินดีให้ทานมือจุ่มให้ทาน ให้ข้าวให้น้ำให้อาหารให้ยา ยานพาหนะยารักษาโรคนะ ด้วยจิตที่ คิดจะให้คิดจะสละด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา หญิงนี้เมื่อเขาตายไปไม่ไปเกิดบนสวรรค์ไปเกิดในมนุษย์ ก็จะเป็นผู้มีรูปงามมีโภคทรัพย์มาก เกิดในตระกูลสูง อันนี้คือเหตุนะ งั้นญาติโยมหลายก็กลับไปดูเวลาให้ทานเราก็อย่าแสดงความ ไม่ดี การให้ทานมีแน่นอนอย่างเช่นเราจะเห็นในการแจกทานงานศพงานบุญต่างๆมันจะมีคน อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย นะมายั่วให้ให้โกรธนะ บอกว่าอาหารไม่อร่อยบ้างหรือบางกลุ่มก็บอกอร่อยบางกลุ่มก็ยังไงก็ได้ มีคนสามกลุ่มนะกลุ่มชอบว่าโอ้อร่อยกลุ่มไม่ชอบโอ้ไม่อร่อยนะ เราให้อย่างนี้เรียกว่าเลิศแล้วยังบอกว่าให้อาหารไม่เลิศอะไรอย่างเงี้ย <coughs> จะมีอยู่ อันเนี้ยจะถูกยั่วให้โกรธนะ เพราะคนทุกคนนะมีราคะความกำหนัดยินดีมีอยู่ โทสะความคิดหรือปฏิฆะ กระทบกระทั่งแล้วมันเกิดความความโมโหขึ้นมานะความหลง ในเรื่องทิฏฐิในเรื่องมานะถือตัวอะไรของเรามันมีอยู่อย่างเงี้ย แต่เมื่อถูกคนอื่นยั่วให้โกรธแล้วก็แสดงความโกรธออกมา อันนั้นแหละเราจะไม่ได้ความดีแล้ว พระเจ้าว่าเมื่อถูกยั่วให้โกรธแล้วก็โกรธโกรธแล้วก็ ทำลายหมดเลยความดีที่สร้างมา ตวาดด่า ตัดพ้อผู้ให้ผู้รับนะว่าต่างๆนานาเสียหายไปเลยอย่างเงี้ยเพราะความโกรธนะ มาก็เคยเห็นคนแจกทานแล้วตวาดคนคนมารับนะ แต่ในสมัยพุทธเจ้าก็มีพระนางสามาวดี พระนางสามาวดีซึ่งแปลว่าผู้ล้อมรั้วเนี่ย <coughs> จัดล็อกจัดแถวเข้าคิวเหมือน เราเห็นว่าล็อกแถวเข้าคิวซื้อตั๋วขึ้นรถ หรือแถวเข้าคิวไปธนาคารนะ แถวเข้าคิวขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ย สามาวดีก็จัดแถวล็อกอย่างนี้แล้วก็แจกทาน คนก็เป็นแถวเป็นระเบียบมารับเป็นคนแล้วก็ออกไปทางนี้รับเป็นคนแล้วก็ออกไปทางนี้ไม่ต้องมา มาวุ่นวายอย่างเงี้ย งานแจกทานนี่ก็ดังวุ่นวายเหมือนกันฉันยังไม่ได้คนนั้นได้คนนี้ไม่ได้บางทีมันแย่งกันก็มีอย่างเงี้ย เขาจัดระเบียบเป็นช่องไว้ให้อย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันเราทั้งหลายญาติโยมบางที เป้าหมายใจความสำคัญของทานก็คือความดีใจปลื้มใจ รักษาไว้นะ แล้วก็ <coughs> ข้อต่อมาคืออย่าอย่าแสดงความโกรธออกให้ออกมา ต้องเป็นคนอดทนอดกลั้น ถูกว่ายังไงก็ไม่แสดงอาการความโกรธออกมา ถ้าโยมทำได้อย่างเงี้ยทานในวันนั้นเลิศแล้วดีแล้วอย่างเงี้ย <coughs> ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจ ทานแบ่งเป็นสองกลุ่มหนึ่งวัตถุทานการให้อภัยทาน การจะไปถึงการให้อภัยทานก็ต้องฝึกจิตให้ ให้อาทานให้ทานจนเป็นนิสัยเนี่ยมันก็จะเริ่มให้อภัยทานได้ นั้นญาติโยมทั้งหลายทานเป็นที่มาแห่งบุญทานเป็นไปเพื่อความ เป็นสุขทานคือความเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์มาก และผู้ให้ทานเขาย่อมเป็นผู้มีอายุยืน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าผู้ใดก็ตามให้ข้าวให้น้ำให้อาหาร ให้ยารักษาโรคให้ที่อยู่อาศัย หรือยานพาหนะเขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นผู้ มีอายุมีวรรณะมีสุขะมีพละ อันนี้คือผลของมัน ถ้าจะได้มากก็ เอาไปจนถึงขนาดมรรคผลนิพพานก็คือ ต้องมีความอดทนอดกลั้นอย่างที่กล่าวมาได้ให้บ่อยๆให้เสมอเสมออย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ขอโมทนา <coughs> กับท่านที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในการให้ทาน และยินดีในการบริจาคทาน เพราะว่าทานเป็น ทางแห่งความดีนะ ความดีย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ ขอโมทนาขอเจริญพร